มื้อวานนี้ผู้ใดได้ไปแน่พี่น้อง ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เรียกได้ว่าคนนี้อาญะเอาโลดนะคะ คนที่บ่สามารถเข้าไปได้ก็มีพี่น้องนะคะ เพิ่นได้เบิ่งอยู่ทางด้าน อยู่หลังกะสี หลังสังกะสีก็มีพี่น้องนะคะ คนที่บ่สามารถเข้าไปได้เป็นหยังว่าติ พื้นที่หม่องหั้นนี่เต็ม อีหล่าว่าแล้วว่าสิสนามกีฬาก็สนามกีฬาเถาะนะคะ มันบ่พออีหลีพี่น้องนะ บ่พออีหลีนะคะ ขนาดไปแสดงอยู่หม่องหั้นหม่องนี้แน่นะคะ พื้นที่ประมาณส่ำๆนี้นี่ก็ยังบ่พอพี่น้องนะคะ นับประสาหยังกับสนามกีฬากลางพี่น้องนะคะ อีหล่าก็ยังว่าเพิ่นมีพื้นที่หลายกว่านี้บ่นะคะ สำหรับบอสโจพี่น้องนะคะ เพิ่นก็ว่าถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์เด้นะคะ ที่ปิดฤดูกาลแล้วก็มีคนเข้ามาเบิ่ง มีคนเข้ามารับชมรับฟังหลายขนาดนี้พี่น้องนะคะ แล้วก็บ่แค่ด้านหน้าเวที ทางด้านหน้างานพี่น้องนะคะ ไลฟ์สดก็มี ทางออนไลน์ก็มี เป็นหมื่นๆคนพี่น้องในไลฟ์สดนะคะ โอ้ย เป็นตาสอนแทนนะคะ แล้วก็สำหรับบอสโจพี่น้องนะคะ ก็ได้มีการคืนกำไรให้แฟนคลับ FC นะคะ บ่ว่าสิเป็นทางออนไลน์ก็ดี ทางหน้างานก็ดีนะคะ บอสโจว่าผู้ใดซื้อบัตรหลาย ได้ลุ้นหลาย ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับมื้อวานนี้ก็บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความม่วนความซื่น ว่าจั่งซั้นล่ะพี่น้องนะคะ ว่าแต่อีหล่าได้เห็นหน้าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ อีหล่าก็มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปน้องแล้วพี่น้อง เพื่อที่หล่ามาเฮ็ดคลิปน้องนี่ก็อยากสิให้น้องมีกระแสหลายขึ้นนะคะ แล้วเป็นจั่งใดสำหรับมื้อวานนี้นะคะ บ่ว่าสิเป็นมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับ FC ต่างประเทศก็ดีพี่น้อง แฟนคลับต่างประเทศนี่มีการเฮ็ดมาลัยแบบเป็นเงินยูโรก็ดีพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นอันพวงมาลัยแหม อู้ย เป็นตาสอนแทนนะคะ ถือว่าเป็นสาวน้อยที่ทุบสถิติว่าจั่งซั้นล่ะ หลายๆคนก็ว่าจั่งซั้นนะคะ ทุบสถิติหยังนะคะ เงินรางวัลนะคะ ว่าเป็นเงินรางวัลพี่น้อง เงินมาลัยน้ำใจนี่ หลายๆคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า เกิน 5 ล้านอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งฤดูกาลนี้นะคะ หลายคนก็ว่า น้องมาเพื่อทำลายสถิติว่าจั่งซี้ล่ะนะคะ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กะคันห่านะคะ อีหล่าว่า ตอนนี้นี่แฟนคลับ FC กะทยอยโอนให้น้องอยู่ บ่ทันได้หยุดเด้ เกิน 5 ล้านไปอีกเด้พี่น้อง บ่ทันได้หยุดเด้ ยังมีคนทยอยทยอยโอนให้น้องอยู่ตอนนี้นี่นะคะ เรียกได้ว่ามาแรงอีหลีนะคะ มาแรงอีหลีนะ หลายๆคนได้เห็นบ่มื้อวานนี้จ้ะ น้องได้ขึ้นไปร้องอยู่เทิงอันนั่นแหม รถแห่แหมพี่น้องนะคะ ร้องเพลงผู้ชายคนแรกนะคะ อีหล่าก็ได้ฟังผ่านโทรศัพท์หลายเที่ยหลาย กะอยากฟังเสียงจริงๆอยู่ บัดนี้เป็นจั่งใดมื้อวานนี้ไปฟังจริงๆ โอ้ย เป็นตาสะออนแฮงนะคะ เสียงนี่ใสแล้วก็เสียงม่วนแฮงพี่น้องค่ะ เรียกได้ว่าเอาเพลงเพลงนี้มาร้องนี่ เพลงนี้เลยมีกระแสว่าจั่งซั้นโลดไปพี่น้องนะคะ แล้วก็สำหรับมาลัยน้ำใจพี่น้อง น้องก็ได้ถ่ายรูปลงในเฟซบุ๊กน้องอยู่นะคะ อุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงพี่น้อง สามารถเข้าไปเบิ่งได้นะคะ แล้วก็คันผู้ใดบ่เชื่อว่าเกิน 5 ล้านนี่ ต้องเข้าไปเบิ่งเลยในเฟซน้องนะคะ แล้วบัดนี้เป็นจั่งใดสำหรับบอสโจกับซ้อนุชนะคะ ใจป้ำใจสปอร์ตแฮงนะคะ โอ้ย เป็นตาสะออนแฮง ใจป้ำใจสปอร์ตแฮง อันตอนแรกซ้อนุชก็ว่า อ่ะ เอาไป 100,000 บัดนี้บอสโจก็ว่า อ่ะ เอาไป 100,000 เป็น 200,000 บัดนี้ซ้อนุชก็ว่า เอาไปอีก 100,000 บอสโจเอาไปแสน ทีละแสน ทีละแสนนะคะ จนได้ล้านหนึ่งพี่น้องนะคะ ก็เลยรวมๆกันเป็น 1 ล้านบาทนะคะ สำหรับทางซ้อนุชกับทางบอสโจก็ได้มีการเซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่นะคะ หลายคนก็ลุ้นว่าบอสโจสิเซอร์ไพรส์หยังนะคะ ก่อนหน้านี้อุ๋งอิ๋งก็ว่าอยากสิได้ควายแคระ บัดนี้บอสโจก็ว่าบ่มีปัญญาซื้อให้ดอก สำหรับควายแคระก็ราคาประมาณ 300,000 กว่าบาทเด้พี่น้องนะคะ ก็ถือว่าสำหรับบอสโจครั้งนี้นี่ เซอร์ไพรส์อย่างยิ่งใหญ่ เซอร์ไพรส์ใหญ่ จนอุ๋งอิ๋งกลั้นน้ำตาบ่อยู่พี่น้องนะคะ น้ำตาไหลออกมาด้วยรู้สึกได้เลยว่าน้องก็ตื้นตันใจนั่นล่ะนะคะ ก็ที่ว่าได้รับความอบอุ่น บ่ว่าสิเป็นจากครอบครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็จากแฟนคลับ FC บ้านฮักนั่นบ้านฮักนี่แน่นะคะ อีหล่าก็ว่าน้องก็สิตื้นตันใจหลายอยู่นะคะ หลังจากที่โดนเซอร์ไพรส์ใหญ่ครั้งนี้นะคะ แล้วก็บ่เท่านั้น บ่เพียงแค่บอสโจพี่น้อง มีหลายๆคนศิลปินจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่นะคะ ก็ต่างมอบมาลัยน้ำใจให้น้องนะคะ เป็นมื้อที่บอสโจจัดวันเกิดย้อนหลัง บ่ว่าสิเป็นของอุ๋งอิ๋งแน่ แล้วก็ของทางบอสโจแน่นะคะ ใส่ในมื้อนั้นนำ แล้วก็ โอ้ย เป็นตาสะออนแฮงนะคะ บ่ว่าสิเป็นผู้ใดก็ดีนะคะ ทางพ่อนนท์ ทางเสี่ยนนท์พี่น้อง ก็ได้มีการเซอร์ไพรส์อุ๋งอิ๋งคือกันนะคะ ก็ถือว่าแต่ละคนนี่ฮักอุ๋งอิ๋งแฮงนะคะ อีหล่าเห็นน้ำตาน้องแล้วนี่ก็ อีหล่าก็อยากไห้นำ อยากไห้นำอีหลีพี่น้อง ก็ตื้นตันแทนนะคะ อีหล่าก็ว่าน้องสมควรที่สิได้รับมัน สมควรที่สิได้รับมาลัยน้ำใจ เป็นหยังว่าติ เพราะว่าด้วยความที่ว่าน้องกตัญญูแฮงนะคะ แล้วก็บ่ว่าสิพ้อกับปัญหาหยัง พ้อกับกระแสดราม่าหยังต่างๆเข้ามานี่ น้องก็สู้มาอยู่เคียงข้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอด แล้วก็น้องก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัวอยู่ตลอดว่า บ่ว่าสิเกิดหยังขึ้น หรือว่าเกิดดราม่าหยังขึ้น สิขอฮักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตลอดไป โอ้ย อีหล่าขนคิงลุกพี่น้อง บอกไปก็ขนคิงลุกนะคะ เด็กน้อยคนนี้นี่วัยเพียงแค่ 17 ปีแล้วเนาะนะคะ วัยเพียงแค่ 17 ปีพี่น้อง แต่ว่าเรียกได้ว่าฤดูกาลนี้นี่ ต้องยกให้น้องเลย มาแรงอีหลี มื้อวานนี้นะคะ อีหล่าก็ไปฮอดสถานที่แล้วบัดนี้ ก็เห็นเพิ่นหุมกันเฮ็ดหยังนะคะ สำหรับบอสโจเพิ่นก็สิมีการแจกข้าวปุ้น อีหล่าก็คิดว่า คือเหมือนเพิ่นไปรับแจกข้าวปุ้นเนาะ อีหล่าก็คิดว่าจั่งซี้ บัดนี้พอตาย่างไปนะคะ ก็ได้เห็นเพิ่นรุมน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง รุมถ่ายน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ โอ้ย แต่ละคนแต่ละอันนี้ จักแม่นมาแต่ทางใดแน่ บัดนี้น้องอุ๋งอิ๋งย่างไปไส บัดนี้คนก็หุมไปนำพี่น้อง เป็นตาสะออนหลายนี่นะคะ เด็กน้อยคนนี้นี่ โอ้ย อีหล่าเห็นแล้ว อีหล่าก็เบิ่งน้องก็เห็นแล้วก็มีความสุขนำน้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นแฟนคลับ FC หล่าก็สิว่าเพิ่นก็สิฮักน้องหลาย บ่ว่าสิคนนั้นคนนี้แน่ เข้ามาหอมแก้มน้องแน่ เข้ามากอดน้องแน่ ด้วยความรักนั่นล่ะพี่น้อง เพิ่นถึงกับขนาดที่ว่า เส้นทางระยะทาง 500 600 โลนี่ โอ้ย เพิ่นยอมลงทุนมานะคะ สำหรับบอสโจก็ว่าฝนนี่บ่เป็นอุปสรรคนะคะ อยู่ที่ใจว่าสิมาบ่ สำหรับมื้อวานนี้อีหล่าก็ว่าคนหลายหมื่นอยู่นะคะ บ่ต่ำกว่าหมื่นละไป สำหรับมื้อวานนี้นะคะ บ่ต่ำกว่าหมื่นอย่างแน่นอนพี่น้อง อีหล่าเห็นแล้วนี่ ภาพบ่ว่าสิเป็นมุมนั้นมุมนี้แน่ บ่แม่นว่าเพิ่นถ่ายเพื่อที่สิให้คนมันเบิ่งหลายๆ เด้พี่น้อง มันเป็นภาพจริงๆ คนจริงๆ เด้พี่น้องนะคะ สำหรับมื้อวานนี้หลายๆ คนก็ได้เข้ากล้องนำน้องนำนะคะ น้องก็ได้มีการถ่าย MV เพลงใหม่นะคะ นางฟ้าหน้าฮ้าน เตรียมดันเตรียมแชร์ซอยกันนะคะ วันที่ 19 กรกฎานี้นะคะ เวลา 9 นาฬิกา 9 โมงเช้าเฮานะคะ หลายๆ คนก็ว่ารอดันรอแชร์ซอยน้องนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้เนาะก็เป็นเวลาพักผ่อนของน้องนะคะ ก็มาลัยน้ำใจที่น้องได้นี่ อีหล่าก็ว่าน้องก็สิเอาไปปิดบ้านนั่นน่ะนะคะ ในราคา2,800,000 บาทพี่น้องนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่อีหล่าได้เอามาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเราฟังนะคะ สำหรับมื้อนี้อีหล่าก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังส่ำนี้ซะก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ